ซื้อปลาคาร์ฟตัวละหลายล้านฝากเลี้ยงไว้ที่ประเทศญี่ปุ่น มีข้อเสียแล้วก็ความเสี่ยงอะไรบ้าง นี่เป็นสิ่งที่ผมจะต้องอธิบายให้ลูกค้าที่ซื้อปลาแพงเข้าใจก่อนทุกครั้งนะครับ อย่างแรกเลยเจ้าของจะไม่ได้เลี้ยงปลาด้วยตัวเอง เนื่องจากการที่จะลงประกวดในเวทีโลกหรือว่าในประเทศญี่ปุ่น ปลาเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องฝากเลี้ยงไว้ที่ญี่ปุ่น นั่นหมายถึงว่าความสุขในการดูปลาในทุกๆวันจะหายไป ในการฝากเลี้ยงปลาที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีความเสี่ยง breeder ส่วนมากก็จะมีประกันชีวิตในปีแรกหลังจากการซื้อเป็น pattern เดียวกันทุกๆฟาร์มนะครับ หลังจากพ้นปีแรกถ้าสมมุติเราต้องการฝากต่อ breeder จะไม่สามารถรับประกันชีวิตปลาของท่านได้อีกต่อไป ซึ่งหมายความว่าหากมีอุบัติเหตุป่วยหรือตุย เจ้าของปลาไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยควบคุมไม่ได้ เช่น โรคติดต่อ สัตว์ป่ารบกวน หรือความผิดพลาดเล็กน้อยในการดูแล ถึงแม้ฟาร์มจะมีมาตรฐานที่สูง แต่ก็ไม่สามารถการันตีได้ 100% ว่าปลาทุกตัวจะปลอดภัยตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นการซื้อปลาราคาหลายล้านจึงเหมือนการลงทุนที่มีทั้งความเสี่ยงและก็โอกาส เจ้าของมีโอกาสได้รางวัลในประเทศญี่ปุ่น เพื่อสร้างชื่อเสียงและมูลค่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกวินาทีที่ปลาอยู่ประเทศญี่ปุ่นมีโอกาสเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้อย่างแน่นอน หากท่านต้องการคำแนะนำที่ตรงจุดสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะณปัจจุบันเนี่ยเรามีปลาฝากอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกว่า 50 ตัว ซึ่งปลายปีนี้จะเป็นช่วง high season ของอุตสาหกรรมปลาคาร์ฟ dealer อย่างเราไม่พลาดในการเข้าร่วมอีเวนต์แน่นอนนะครับ